ตำกุ้งสดยั่วๆจ้า
เผ็ดเผ็ดจวดจวดๆครับมื้อนี้
โอ้โห อื้อหือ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 
พริก แซ่บๆครับ
บ่แม่นกุ้งโลนึงได้บ่พ่อดำ
กุ้งโลหนึ่งครับ
อือหืออื้อหืออื้อหือ
ตำใส่เส้นบักหุ่งแหน่แม่นกเอ้ย
สุดยอด
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ขู่สู่คนครับมื้อนี้ช่องฮักนก ชาแนลครับพาพี่พาน้องมากินตำกุ้งสดครับตำแบบเผ็ดๆจวดๆครับเอา
เมนูแสบท้องอีกแล้วจ้าพี่น้อง
เมนูแซ่บทองแต่ว่ามื้อนี้ครับมีแนวมาให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งนำครับนี่ อันคอลลาฟิล
มีของดีมาแนะนำค่ะพี่น้อง
ครับพี่น้องหลายคนเพิ่นถามมาครับว่ากินเผ็ดกินหลาย คืออยู่ใดเพิ่นว่านี่แหละครับตัวซอยครับ
กินเค็ม
คอลลาฟิล
คอลลาฟิลค่ะ ของเป็นคอลลาฟิลพาร์ทด้วยค่ะ ของทางแบรนด์เดียว อิเล็กเซอร์ค่ะ
แมน
แล้วก็ชื่อสินค้าเพิ่นก็คืออัลฟาฟาอัลฟาคอลลาฟิลพาสค่ะ
คอลลาฟิลพลัส ตอนนี้เพิ่นมีโปรโมชั่นครับ
แม่นงน่ะเป็นคนที่ว่ากินเผ็ดกินหยังแหละคือ แต่ต้นทุนเดิมก็คือแบบว่าเป็นคนเป็นโรคกระเพาะเนาะค่ะเนาะโรคกระเพาะแล้วก็กรดไหลย้อนนะคะ
ต้องใส่ตัวซอยเนาะ มื้อนี้สิเอามาส่งสดๆสู่พี่สู่น้อง
กินมา กินมาระยะหนึ่งแล้วค่ะ แบบว่ามันซอยให้แบบดีขึ้นนะคะ เห็นบ่ที่หลังๆมาแม่นกสามารถมาเฮ็ดคลิปกับพ่อดำได้แต่กี้นั้น
แม่น
บ่ได้เลยค่ะพี่น้อง
ซอยได้หลายเรื่องนะครับนี่
ซอยได้หลายเลยค่ะ
เรื่องการขับถ่ายก็ดี หรือว่าบำรุงทางเลือดบ่เพิ่นว่า
ขับถ่ายดีค่ะพี่น้องกระปุกนี้ดีท็อกค่ะ
แม่นดีท็อก ดีท็อกลำไส้ครับ
หนึ่งช้อนเทียบเท่ากับกินผักสิบกิโลเลยค่ะ ซอยดีท็อกอันลำไส้เด้อค่ะพี่น้องที่สะสมไขมันอันสะสมของเสียเด้อค่ะ ออกมาค่ะ ช่วยรักษา
พุงยุบครับเพิ่นว่า
กรดไหลย้อนปรับปรับสมดุลระบบขับถ่าย และที่สำคัญด้วยค่ะพี่น้องส่งง่ายละลายน้ำไวค่ะ กินคือน้ำเปล่าเดี๋ยวเลยค่ะ
แม่น
เดี๋ยวแม่นกสิส่ง
น้ำเปล่ามานี่ลิตรครึ่งครับ
ให้เห็นเลยค่ะ
ใส่คอลลาฟิลแค่บวงเดียว หรือว่าไผที่เพิ่นกินหนักแน่แล้วก็ใส่เป็นซองบวงเลยครับ
ที่เอามาให้พี่ให้น้องเบิ่งนำนี่คือ
เบิ่ง ละลายง่าย
คือแม่นกน่ะกินแล้วเด้อค่ะพี่น้อง
กินแล้วเห็นผลครับเอามาบอกต่อ
เห็นผล ของดีบอกต่อเด้อค่ะพี่น้อง
แม่น
พอดำปิดพอดำซอยปิด
บ่ทันระบอกพี่น้องเลยโปรโมชั่นเพิ่น
เอาสิเอาผ้านี่ปิด
โปรโมชั่นเพิ่นครับนี่ ซื้อปกติหนึ่งกระปุก สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ แต่ว่าช่วงนี้โปรโมชั่นเพิ่นก็คือ สองกระปุก เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ ส่งฟรีมีปลายทางครับ
ส่งฟรีค่ะมีปลายทางค่ะ
ช่องทางการซื้อเด้บ่ทันบอกเพิ่นเลย
ช่องทางการซื้อเด้อค่ะเด้อ
แม่น
แอปสีฟ้า Shopee Lazada Watsons
ครับร้านขายยาทั่วไปก็มี
ร้านขายยาโลตัสบิ๊กซีเด้อค่ะเด้อแล้วก็ร้านขายชำขายยาขายอืมธรรมดากะมีขายค่ะหาซื้อง่ายค่ะพี่น้อง
แมน
นี่สีนี่ค่ะพี่น้องเขียวค่ะพี่น้อง
มาพอดำลองจวดอีกก่อน พกพาง่ายครับกินได้ตลอดเวลาเพิ่นว่าก่อนเฮาสิกินของเผ็ดซอยเหลือในเรื่องของเผ็ดนี่ได้การ
ที่สำคัญนะซอยเรื่องผิวพรรณหลายๆเด้อค่ะพี่น้อง ขาวใสพวกสิวพวกหยังสิบ่ค่อยเกิดนะคะพี่น้อง
อื้อหือ บ่มีกินอย่างใด เป็นคือเฮากินน้ำเปล่าธรรมดานี่ครับ อันฟาฟ้า คัก
หน้าขาวขึ้นเลยบ่
แม่นนะครับขึ้นเลยโฆษณาเกินจริงมาพี่น้องมาลงมือครับบาดนี้ ได้จวดแล้ว
นี่ซะก่อน
โอ้ย แมงมีคือหลายเนี่ย
นี่ของดีค่ะบอกต่อค่ะพี่น้อง
ของดีบอกต่อครับ
บอกต่อเลย
เผ็ดเผ็ดจวดจวดสู้ได้
มื้อนี้ขออภัยใน สีเล็บค่ะพี่น้อง กินเผ็ดนี่บ่ต้องห่วงเลยค่ะซอยได้เลยค่ะพี่น้อง แต่เก่าแม่นกมากินน้ำพอดำอะไรนะคะแบบนี้ค่ะ ของแสลงเนี่ยค่ะ อืม
เวลากินหลายๆ กินนี่ครับยามมื้อเช้ามา พุงเหียเลย
กินหลายจะบ่ค่อยอ้วนค่ะพี่น้อง เพราะว่ามีตัวช่วยที่ดีค่ะ อืม
พี่น้องท่านใดที่ บ่มักถ่ายเนาะคันสิเว้าเนาะ ลองเบิ่งครับ
ขับถ่ายยากค่ะพี่น้อง
อัลฟาคลอโรฟิล พาร์ท อืม ได้ลองก่อนนี่ เจ็บท้องบ่มีครับมื้อนี้
โอ้พิษบอกถือพี่น้อง อยากบอกให้พี่น้องฟังว่ามันมีประโยชน์หลาย อืม จวดสะใจ กินเผ็ดๆได้นี่นะ เมื่อขอเที่ยวเมนูกระส่งกินหน่อยได้ค่ะพี่น้อง
ผู้ใดที่บ่มักกินผักครับ บ่วงเดียวเท่านั้น เท่ากับผักเป็นสิบโลเลยนะครับ
น้องหุ่นน้องว่าก็กินค่ะ
อ่า
น้องหุ่นเขาชื่อบ่มากินผัก
สำหรับผู้บ่มักกินผัก
แรกๆเห็นเมนูสั่งมากินคือ น้องหุ่นบ่มากินผักค่ะพี่น้อง
กินข้าวกินเหม็นบ่มีรสชาติคือน้ำธรรมดา แต่ว่าประโยชน์นี่บ่ธรรมดาครับ
นี่น้อยพอดำกับซิโร่ค่ะ
พี่น้องท่านใดเป็นกรดไหลย้อนอยู่หรือว่ามีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับกระเพาะ เอาไปลองเบิ่งครับ
คุณขายอะไรนะ คุณขายอะไร
หนึ่งกระปุกสี่ร้อยเก้าสิบเก้า แต่ว่าโปรโมชั่นครับ สองกระปุก เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทพี่น้องเอ้ยพอซื้อครับ
ซื้อสองแถมสองนะ
งาน
ทำไมนะ
ซื้อสองปุกแถมสองปุก ส่งฟรีมีปลายทางครับ
คุ้มพี่น้อง
งาน เท่ากับสี่เนาะ
ซ้ำมาได้สี่กระปุกเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
อืม ตอนสองกัน
อืมลมบ่นี่
แมน
ลมห่อนพี่น้อง ตากแดดตากไม่ต้องห่วง ระบบขับถ่ายเราดี
โอ้นะ คำใหญ่ๆเลยครับ
อืม
อืม เมืองมันพริกเป็นตะเพชรเลยพี่น้อง
เผ็ดเนาะ แต่กองชิมอะไรเลยกินเผ็ดๆเอง
อย่าดึงเพิ่นนั้นเข้าไป อัลฟาคลอโรฟิลพาร์ท ชื่อเพิ่นครับจำไว้ให้ดี <laughs> อืม แซ่บจวด
อืม
เอามาจวดอีกนะ
เผ็ดบ่
จวดครับจวดเบิ่ง น้ำเคี้ยวครับอย่างนี้ขนาดใส่บวงเดียวครับพอดำบริใส่หลาย หนึ่งบวงนี่ ใส่น้ำลิตรครึ่งครับ หนึ่งจุดห้า
อืม
อื้อหือ
เพื่อนๆแม่นกช่วงกินแทนน้ำเปล่าเลยพี่น้อง
แมนกินได้เบิดมือครับ
ช่องทางสั่งซื้อของเพิ่นน่ะ Facebook น่ะคือเพจ Real Electric ไม่ไม่ไม่บอกพี่ด้วยค่ะพี่น้อง ช่องทางการสั่งซื้อ
อืม
จำหน่าย Facebook เพิ่นชื่อว่าเพจ
เรียว
Real Elixir
เอ็กเซอร์ แมน
แม่นกบ่ได้ภาษาค่ะพี่น้องเอ้ยบอกผิดว่าถูก
<laughs> สอนสองเลย สดๆครับมัน ตำใส่บักหุ่งครับ
ใน Shopee เพิ่นก็ขาย
อืม
Lazada เพิ่นก็ขายพี่น้อง แล้วก็ Watsons ทลวิทช็อปแล้วก็อีหยังเขาเอิ้นนะร้านขายยาโลตัส
มีทั่วๆไปครับ
ในบิ๊กซีแล้วก็ร้านขายยาชั้นนำขายคือเก่าพี่น้อง แม่นกสั่งซื้อที่แรกนะ ใน Shopee พี่น้อง อืม
นกเขา
เรียกนกเขาบ่
แม่น
อืม
ดีท็อกลำไส้ครับ
ถ้าระเบ้อมานำในระเบ้อก็
แม่นเราไปโรงเรียนครับมื้อนี้ยันเราให้อีก
อยู่ไสนกเขา
อืม อยู่เทิง <laughs>
อืม งามเนาะแซ่บเลยพี่น้อง
ตำใส่บักหุ่ง เรื่องเผ็ดเรื่องจวดบ่ต้องห่วงครับ
เผ็ด สะใจ เบิ่งบักพริกพี่น้อง
เมื่อยนเอาได้ ซอยในเรื่องอัน อิหยังก็เพิ่นว่านะระบบเลือดน่ะนะแม่นก
พอดำในกินแบบ ขับถ่ายดีค่ะพี่น้อง
แม่น สายกินต้องมีไว้ ดีท็อกลำไส้นี่
ติดบ้านไว้เลยพี่น้อง
แม่น
อืม เผ็ดจวดแฮง เผ็ดกับบ่ยากพี่น้อง
แซ่บจวดจัด ใส่เข้าหลายๆครับเต็มที่มื้อนี้
ไม่ต้องกินร้ายเลยพี่น้องเห็นเป็นไงเนี่ย เมื่อเพื่อนแล้วมือกินข้าวอีก
แม่น
กินข้าว กินนมกินขนม กินจุกจิกพี่น้อง แกน้ำหนักยัง คือเก่าค่ะ เพิ่นซอยเหลืองระบบเผาผลาญนำ
ช่วงหนึ่งนั้น แม่นกกระเพาะขึ้นครับ ยาอันใดว่าดีไปหาซื้อมาลองเบิ่ง นี่เพิ่นกินมาเหิงเติบแล้วครับ รู้สึกว่ามันดี มันไคแน่ เอามาบอกต่อๆพี่น้องเฮาครับ
กินจนเดี๋ยวมาบอกต่อพี่น้อง
นั่น คอลลาฟิลอัลฟา อัลฟาคอลลาฟิลพาร์ท
แต่เก่าหนังสิเป็นอะไรพี่น้องมันหกสิมักเป็นสิว
แมนสิวนี่ก็ซอยได้แม่นกเอ้ย สิวผิวพรรณนะครับ
มักเป็นสิว
แมนปวดหัวไมเกรนก็ซอยได้เด้อนี่
ปวดหัว
อืม
คือหัวสิระเบิดนี่พี่น้อง ไม่กิน
พี่น้องท่านใดมักเป็นครับ
เศร้า กินเผ็ดนี่ตะกี้นี่พริกเม็ดหนึ่งนี่ก็ว่าเผ็ดแห้งแล้วพี่น้อง บ่ได้ แต่คามีคอลลาฟิล กินได้ ที่สำคัญนะเนาะ ช้อนเดียว
แม่น
ผสมขวดบักไงพี่น้องกินเบิดมือเลย
เข้มข้นเข้มข้น
เพิ่มผลห้าง
ผสมใส่น้ำเปล่าเฮานี่แหละครับ วิธีการเฮ็ดกันนะ
เอาหาให้หน่อยพอดำ
อ่าจัดไปครับ โอ้ยจะจวนน้ำกันครับ
บ่เหม็นเคี้ยวแล้วพี่น้อง
แม่น
ถอยทับแล้วให้พ่อดำกินต่อพี่น้อง
หือ พ่อดำก็อยู่กันนะ
อืม เมื่อเขาเทือนกินเขาอีกแล้วเทือนกินหลายอย่างพี่น้องกินได้
เอาครับ พี่น้องท่านใดสนใจครับ อัลฟาคอลลาฟิลพาร์ทครับช่วงนี้เพิ่นจัดโปรโมชั่นคือว่า ซื้อสองแถมสองในราคาเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับ ช่องทางการสั่งซื้อก็ขึ้นเมนูบอกนะครับ
สีถ้วนอีกเธอเลยนะคะพี่น้อง
ครับ
หนึ่งกระปุก ราคาสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาท
สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ครับ
ถ้าซื้อซองกระปุก แถมซองกระปุกค่ะพี่น้อง
แม่น
ปลายทางเพียงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเลยค่ะพี่น้อง
เอาท่านใดสนใจสั่งซื้อครับ
หนึ่งช้อนเท่ากับผักสิบกิโลค่ะซอยดีท็อกล้างสารพิษที่สะสมในลำไส้ค่ะพี่น้อง แล้วก็อันนี้ค่ะขับของเสียออกมาค่ะซอยลดกรด ไหลย้อนปรับสมดุลการขับถ่าย แล้วก็ซอยแก้เผ็ดที่สำคัญละลายน้ำไว้บ่มีกลิ่น
ละลายง่าย
บ่เหม็นเขียว กินคือน้ำเปล่าเฮานี่นะ
แมน
มนุษย์กินทุกวันค่ะพี่น้อง
ทุกวันครับ กินได้แทนน้ำเปล่าเขาเด้อพี่น้องเด้อท่านใดสนใจก็เอาไปลองเบิ่งครับเพิ่นได้ซอยได้หลายอย่างอยู่
มันเหลือพี่น้องนะ
มันเหลื่อมบ่ <laughs> เอาครับฝากตอนพี่น้องเฮา
สีเล็บกับสีเจ็บเลยพี่น้อง
เจ็บแห้งไม่ต้องเฮ็ดมื้อนี้ ฝากพี่น้องเฮาไว้เพียงส่ำนี้เนาะมื้ออื่นพบพ้อกันใหม่ครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ก่อน สำหรับมื้อนี้ครับ ขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญครับคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาครับ ขอบคุญขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ